สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับงาน Success Academy ครั้งที่ สี่สิบเก้า ครับ ผม Star Master จตุรงค์ เกิดรัตน์ วันนี้มาพบกับทุกท่านในหัวข้อของแนะนำบริษัทครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมส่งเข้ามาหน่อยครับ ให้เราได้เห็นว่าทุกท่านพร้อมที่จะรับรู้ข้อมูลของบริษัท ซึ่งจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของพวกเราทุกคนครับ เรามาดูกันครับว่าวันนี้ผมนำอะไรมาฝากในหัวข้อของการแนะนำบริษัทครับ สามผู้นำของเรา สามผู้บริหารของเราที่สุดยอดมากๆก็คือท่านแรกครับ ท่านประธานปาร์คฮันกิล ท่านเป็นประธานผู้ก่อตั้งแล้วอีกสองท่านคือท่านประธานคิมแทยอน และท่านประธานชเวซึงกล ทั้งสามท่านนี้ครับได้นำพาบริษัทตั้งแต่ปีก่อตั้งคือ สองพันเก้า มาจนถึงปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาดูกันครับว่าผลลัพธ์เกิดอะไรขึ้นบ้างครับ ในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมาครับ และปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือรางวัลครับ สามรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นนะครับ รางวัลแรกครับครับคือ Great Place to Work รางวัลที่เป็นรางวัลที่น่าภาคภูมิใจมากนะครับ ในปี สองพันยี่สิบ ครับ เราได้รับรางวัล Great Place to Work ติดหนึ่งในร้อยบริษัทครับที่น่าทำงานที่สุด แต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เราก้าวกระโดดความสำเร็จในส่วนนี้มากเลยครับ เพราะเราก้าวไปเป็นอันดับที่ห้าของเอเชียครับ นี่คือความภาคภูมิใจมากเลยครับ มากที่สุดของบริษัทอะโทมี่เลย เราได้รับการยอมรับเป็นอย่างมากครับ ในรางวัลถัดมาครับ คือรางวัลของ ซี อี โอ ที่น่าเคารพที่สุดในประเทศเกาหลีนะครับท่านมงซังหรือท่านประธานของเรานั้นได้รับรางวัลนี้ นั่นหมายความว่าท่านมีความน่ารักนะครับ น่ารักที่จะดูแลนักธุรกิจแล้วก็สมาชิกนะครับของครอบครัวของอะโทมี่ของเรานะครับ และส่วนที่สาม รางวัลที่สาม คือ จี ดับเบิลยู พี ครับ รางวัลผู้นำนวัตกรรม ทั้งสามรางวัลนี้ครับสร้างผลลัพธ์ในปีที่แล้วคือเรามียอดขายมากถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับ และในปีนี้ครับเพียงแค่ครึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ในครึ่งปีแรกเรามียอดขายของ Global Atomy นะครับ รวมมากถึง สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาทครับ และเติบโตถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ นอกจากนั้นครับเรามาดูว่าครึ่งหลังครับ ครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกิดอะไรขึ้นบ้างครับ เกิดสิ่งนี้ขึ้นครับ เราคาดว่าเราจะมียอดขายรวมตลอดทั้งปีประมาณ หกหมื่น ล้านบาทขึ้นไป ผมอยากย้อนตัวเลขให้ฟังว่าในปี สองพันเก้า ซึ่งเป็นปีแรกของการก่อตั้ง เรามียอดขายเพียงแค่ หกร้อย กว่าล้านบาทครับ นั่นหมายความว่าถ้าปีนี้เราคาดการณ์ว่าเราจะมียอดขายเติบโตถึง หกหมื่น ล้านบาท แปลว่าเรามีอัตราการเติบโตมากถึง หนึ่งร้อย เท่า หนึ่งร้อย เท่าไม่ใช่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน นั่นหมายความว่าบริษัทนี้มีความมั่นคงสูงและเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ ในปีนี้อีกเช่นเดียวกันครับ ในครึ่งปีหลังเราได้เปิด สอง ประเทศ เปิดทำการใน สอง ประเทศนะครับ คือประเทศ ยู เค หรืออังกฤษนะครับ แล้วก็คาซัคสถาน แล้วก็ส่วนในต้นปีนั้นเราเปิดในนิวซีแลนด์ และก็ตุรกี แต่การเปิดตรงนี้ยังไม่จบครับสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะมี Atomy อยู่ใน ยี่สิบสอง ประเทศแล้วก็ตามนะครับ รวมถึง ยี่สิบเอ็ด สาขาที่กระจายอยู่ทั่วโลก แต่มีข่าวดีครับทุกคน วันที่ หนึ่ง เดือน สิบสอง หรือวันที่ หนึ่ง เดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ เราจะเปิดประเทศที่สิบ ยี่สิบสาม ครับ คือคีร์กิสถาน เราจะเปิดทำให้ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด เราเปิดสาขาเพิ่มถึง ห้า ประเทศด้วยกัน นี่แสดงถึงความพร้อมอย่างที่เราทราบกันดีครับ ธุรกิจโดยทั่วไปในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาได้รับผลกระทบอย่างมากมายในเรื่องของวิกฤตโควิด แต่ว่า Atomy ครับ สอง ปีที่ผ่านมาไม่สามารถหยุดธุรกิจอันร้อนแรงของเราได้นะครับ เราเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับทำให้ในปัจจุบันครับเรามีสมาชิกที่ Active นะครับ ผู้บริโภคที่ Active รวมนักธุรกิจประมาณ สิบห้า ล้านคนด้วยกัน ถ้าท่านใดที่เพิ่งสมัครเข้ามานะครับ ก็คงจะเห็นรหัสสมาชิกล่าสุดที่เพิ่งจะผ่านหลัก สามสิบ ล้านครับ ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Atomy ยังเติบโตต่อไปอย่างมั่นคงแน่นอน ท่านใดที่เข้ามาเพิ่งมารับทราบข้อมูลธุรกิจ ผมอยากให้ท่านได้ติดตามข้อมูลรายละเอียดอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ทำให้ท่านเชื่อมั่นและในที่สุดสุดท้ายก็จะตัดสินใจเลือกธุรกิจ Atomy เป็นธุรกิจที่ทำเพื่อความประสบความสำเร็จครับ อีกสัญลักษณ์หนึ่งที่เป็นเหมือนวัฒนธรรม และเป็นสิ่งที่ทำให้ผมนะครับ โดยส่วนตัวซึ่งผมเป็นนักธุรกิจเนี่ยประจักษ์เลยว่าการที่บริษัทใดทำสิ่งนี้ได้ นั่นแปลว่าบริษัทนั้นต้องมั่นคง หมายถึงการทำอะไรครับ การทำการบริจาคครับ แต่การบริจาคของ Atomy ไม่ธรรมดาครับ ในปี สองพันสิบเก้า เราได้บริจาคให้กับมูลนิธิแม่เลี้ยงเดี่ยวจำนวนกว่า สองร้อยหกสิบ ล้านบาท และปีนี้ครับ ท่านประธานได้ตัดสินใจให้ Atomy ได้บริจาคช่วยเหลือสังคม โดยบริจาคเงินจำนวนถึง สิบ ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ หรือประมาณ สามร้อย ยี่สิบ สามร้อยสามสิบ ล้านบาทนะครับให้กับมูลนิธิ Compassion ซึ่งดูแลเด็กด้อยโอกาสครับทั่วโลก ผมฟังตัวเลขแล้วเฉพาะสองงานนี้ไม่นับบริจาคย่อยๆที่เราบริจาคเป็นเยอะมากครับก็เกินห้าร้อยล้านบาทแล้วเยอะจริงๆครับ ภายใต้ความสำเร็จที่ผมได้เล่าไปนะครับไม่ว่าจะจำนวนยอดขายที่เติบโตขึ้นอย่างสม่ำเสมอนะครับมีเบื้องหลังครับคือสินค้าที่ดี อะโทมี่ครับท่านประธานได้วางกลยุทธ์ที่ชื่อว่า Masstige นะครับ Masstige มาจากคำสองคำคือคำว่า mass ซึ่งแปลว่าจำนวนมากครับส่วน tige มาจากคำว่า prestige ซึ่งแปลว่าหรูหรามีระดับเมื่อนำสองคำนี้มารวมกันทำให้เกิดสโลแกนที่เรามักจะท่องกันครับว่า absolute quality absolute price สินค้าที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดในราคาที่ก็ดีที่สุดเช่นเดียวกัน และผลลัพธ์ทั้งกลยุทธ์และสโลแกนที่เรารู้จักกันดีนั้นได้สร้างผลลัพธ์ขึ้นมาให้ประจักษ์ครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน นะครับสินค้า ชนิดหนึ่งของเรารายการหนึ่งของเราได้รับรางวัลซึ่งเป็นที่ภาคภูมิใจเป็นเกียรติยศเป็นเกียรติประวัตินะครับสินค้าตัวนั้นคือ ATOMY Absolute Cell Active Skincare ครับ สินค้าตัวนี้ได้รับรางวัลอะไรครับได้รับรางวัลจาก พระเจ้า เซจงรางวัลนี้มี ความน่าภูมิใจยังไงครับรางวัลนี้ถือเป็นครั้งแรกด้วยนะครับในประวัติศาสตร์ธุรกิจเครื่องสำอางหรืออุตสาหกรรมเครื่องสำอางว่าเป็นรางวัลเกียรติยศสูงสุดในด้านของเทคโนโลยีครับ รางวัลนี้ไม่ได้ได้ง่ายๆและเป็นครั้งแรกในธุรกิจเครื่องสำอาง อะโทมี่ได้นำพาผลิตภัณฑ์ของเราครับ จนได้รับรางวัลนี้นอกจากนั้นครับ ATOMY Absolute Cell Active Skincare ยังได้รับรางวัลก่อนหน้านี้อีกสองรางวัล รางวัลหนึ่งชื่อว่า ไอ อาร์ ห้าสิบสอง เป็นรางวัลที่การันตีคุณภาพเพราะว่าต้องการต้องผ่านการแข่งขันกว่า ห้าสิบสอง สัปดาห์คือ หนึ่ง ปีเต็มๆครับในการต่อสู้กับคู่แข่งซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทเดียวกันและเราก็ทำได้และได้รับรางวัลเนี่ยทั้งเซตของ Absolute Cell Active Skincare ไม่ใช่แค่ตัวใดตัวหนึ่ง ทั้งชุดนะครับ และรางวัลอีกรางวัลหนึ่งคือรางวัลที่เรียกว่า เอ็น อี พี ครับ New Excellent Product ครับ ทั้งสามรางวัลนี้ เขาเรียกในเกาหลีนะครับว่าเป็นสามมงกุฎครับสามมงกุฎครับที่สามมงกุฎนี้หมายความว่าเป็นรางวัลที่ถ้าผลิตภัณฑ์ใดเนี่ยได้รับทั้งสามรางวัลนี้ถือว่าเป็นสุดยอดที่แข่งขันได้กับเคาน์เตอร์แบรนด์เลยครับที่คุณจะใช้และไว้วางใจได้เลย ต้องบอกว่าเราต้องถึงเวลามากดไลค์กดหัวใจให้กับ Cell Active Skincare ของเราสักหน่อยแล้วครับ นั่นคือ ความแข็งแรง ความแข็งแกร่ง ความพร้อมของบริษัทของเราครับ ผมอยากจะบอกว่าทีนี้ครับ และทั้งหมดที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี้ย เกิดอะไรขึ้นกับ Atomy และจะเกิดอะไรขึ้นกับเราครับ ผมอยากดึงส่วนหนึ่งที่ที่อยากจะอธิบายให้ทุกคนได้รู้ครับ โดยเฉพาะสำหรับสมาชิกที่ได้มารับฟังใน Success Academy ครั้งแรกๆนะครับ ผมอยากจะพูดถึงปรัชญาการก่อตั้งครับ ปรัชญาการก่อตั้งของ Atomy มีอยู่ด้วยกัน สาม ข้อครับ ข้อที่หนึ่ง ความอยู่รอด ความอยู่รอดเป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงเวลาเราจะทำอะไรครับ ถ้าเราทำแล้วไม่รอดเราจะเริ่มทำไหมครับ เราคงไม่เริ่มทำท่านประธานได้ให้ความสำคัญกับกับการอยู่รอดของบริษัท และก็สมาชิกและนักธุรกิจที่เข้ามา ด้วยการพยายามสร้างบริษัทที่มีค่าใช้จ่ายให้น้อยที่สุดครับ มีต้นทุนต่างๆให้น้อยที่สุดครับ เพื่อที่จะให้เกิดแกลบที่จะทำให้ราคาเราต่ำได้และแข่งขันได้และเกิดการเติบโตแบบยั่งยืน เพราะฉะนั้นกลยุทธ์อันชาญฉลาดทำให้ความอยู่รอด เกิดขึ้นในอะโทมี่ครับ สำหรับปรัชญาการก่อตั้งข้อที่สอง คือความเร็ว อันนี้เป็นความชาญฉลาดที่ผมอยากอธิบายให้ฟังนะครับ ปกติแล้วในธุรกิจใด ๆ ก็ตามเนี่ยถ้าเราจะหาทายาทหรือหาคนมาช่วยงาน เราต้องนั่งสอนคนทีละคนครับ แต่ท่านประธานบอกว่าถ้าทำอย่างนี้ มันช้าครับหนึ่งไปสอนสอง สองไปสอนสามมันช้าครับ ท่านประธานก็เลยคิดครับ คิดเครื่องมืออันหนึ่งชื่อว่า Channel ATOMY และอีกเครื่องมือต่างๆ ที่เป็นระบบสู่ความสำเร็จ เป็นการสัมมนาเป็นการประชุมต่างๆ เพราะท่านบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าเรานั่งสอนกันทีละคนเนี่ยกว่าจะสำเร็จ เอาว่ากว่าตัวเราครับจะเรียนรู้และเล่าให้คนถัดไปฟังได้ก็ใช้เวลาครับ ท่านก็เลยทำ Channel ATOMY ซึ่งรวบรวมการประชุม รวบรวมการบันทึกข้อมูลต่างๆ เข้ามาไว้ใน Channel ATOMY ของบริษัทครับ สิ่งนี้เมื่อนำไปใช้ให้เกิดขึ้นนะครับ เกิดประโยชน์ก็จะทำให้ความเร็วในการเติบโตมหาศาล เพราะอย่างท่านนั่งฟังอยู่ตรงนี้ประมาณหลักร้อยคนหลักพันคนนะครับ ก็จะทำให้ หนึ่งพัน คนสามารถรับฟังผมไม่ต้องไปพูดทีละหนึ่งคน เห็นไหมครับ แค่นี้ก็ทำให้เราสามารถเติบโตได้เร็วขึ้นแล้วครับ ปรัชญาการก่อตั้งข้อที่สามครับ คือความสมดุล ความสมดุลท่านประธานให้ ความสำคัญกับการกระจายรายได้ครับ การกระจายผลลัพธ์ที่จะได้จากธุรกิจอะโทมี่ไม่ให้ไปกระจุกตัวอยู่ที่คนแรกๆที่มาเหมือนในธุรกิจเครือข่ายทั่วๆไป แต่ท่านประธานได้วางแผนตรงนี้ให้มีการกระจายรายได้อย่างสมดุล เพื่อให้คนที่เริ่มต้นใหม่สามารถอยู่ได้ และรอคอยความสำเร็จจนในที่สุดครับมีจุดสูงสุดความสำเร็จด้วย ทั้งสามปรัชญาครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ว่า นำมาใช้ในการทำธุรกิจของเราได้ครับบอกว่าปรัชญาการก่อตั้งก็เรื่องของการก่อตั้งสิไม่ใช่ครับผมพูดวันนี้เพราะว่าทั้งข้อมูลของบริษัทและปรัชญาการก่อตั้งสามารถนำมาใช้เป็นการเริ่มต้นครับ ผมอยากจะบอกสักนิดหนึ่งว่า เราพูดถึงความอยู่รอดเนี่ยบางครั้งเราจะคิดถึงการประหยัดครับ การประหยัดอาจจะทำให้เรารอดหรือร่วงไม่รู้ครับ แต่การจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เนี่ย ผมคิดว่าการลงมือทำอาจจะทำให้เรารวยหรือรุ่งก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นครับความอยู่รอดในการเริ่มต้นอยากให้ทุกคนได้เลือกเครื่องมือนี้ครับได้เลือกบริษัทอะโทมี่เพื่อเป็นเครื่องมือในการเติบโตและความอยู่รอดของท่านครับ เมื่อเรานำปรัชญาทั้งสามข้อมาปรับใช้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผมอยากเน้นครับวันนี้ผมดึงมาตัวเดียว อยากเน้นในเรื่องการเอาความเร็วครับมาทำให้ท่านประสบความสำเร็จเร็ว ผมอยู่มาตั้งแต่เริ่มต้นบริษัทอะโทมี่สาขาประเทศไทย นะครับจะมีคำถามหนึ่งที่เป็นยอดฮิตมากเลยว่าคุณจตุรงค์ทำอย่างไรจะประสบความสำเร็จเร็วงั้นเรามาดูกันครับวันนี้ผมนำเครื่องมือสองเครื่องมือที่จะทำให้เกิดความเร็วหรือความสำเร็จที่รวดเร็วมาฝากทุกท่านครับตัวแรกที่ผมพูดไปข้างต้นบ้างแล้วคือ Channel ATOMY Channel ATOMY สมาชิกคงรู้จักผมอยากให้ท่านลองพิมพ์จำนวน พิมพ์จำนวนนะครับที่ท่านคิดว่าเรามีไฟล์นะครับเอ่อ วี โอ ดี เรามีไฟล์ พี ที ที เรามีไฟล์บทความต่างๆอยู่ใน Channel ATOMY ท่านคิดว่าเรามีกี่ไฟล์แล้วครับลองพิมพ์มาในคอมเมนต์ครับ ว่ามีกี่ไฟล์ แล้วเดี๋ยวผมมาเฉลยอีกแป๊บหนึ่งแต่ผมจะบอกว่า Channel ATOMY เนี่ย เป็นเครื่องมือที่สร้างความเร็วให้กับทุกคนตรงไหนครับ ถ้าเราไปนั่งพูดเองสอนเองอันนี้ยากครับผมแนะนำให้เลือกครับเลือกคัดสรรไฟล์ที่อยู่ใน Channel ATOMY ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ วี โอ ดี พี ที ที PowerPoint นะครับหรือว่าบทความหรือวิดีโออะไรต่างๆก็แล้วแต่ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ มาเฉลยกันครับว่า Channel ATOMY ที่เป็นภาษาไทยนะครับและทุกท่านสามารถใช้สร้างความเร็วในการประสบความสำเร็จได้ นะครับมีจำนวนถึง หนึ่งพัน สิบสี่ ไฟล์ครับทุกคน หนึ่งพันสิบสี่ ไฟล์ที่ท่านมีเครื่องมือพร้อมที่จะไปทำธุรกิจครับ ต้องกดหัวใจมาให้ ATOMY Thailand ของเราสักหน่อยแล้วครับ นอกจากนั้นครับวันนี้ผมจะพาไปเจอเครื่องมืออีกอันหนึ่งแต่ต้องบอกว่าตอนนี้เครื่องมือเนี้ย ยังไม่ได้ใช้ในประเทศไทย และเราไปท่องโลกอนาคตกับเครื่องมือที่ผมบอกกันสักนิดหนึ่งครับกับคลิปวิดีโอหนึ่งคลิปแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกัน
พวกเราต่างก็ทำงานกันอย่างหนัก แต่เมื่อเวลาผ่านไป
정 신이 있어 없어?
ที่ที่เรายืนจะค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆ ขาดการติดต่อกับผู้คน เกินกำลัง ที่จะทำลายกำแพงด้วยตัวคนเดียว เพียงลำพัง แต่
ฉันจะไม่ยอมแพ้
ฉันเชื่อมั่นในตัวเองเสมอ และจะพิสูจน์ให้เห็น เราเชื่อในความพยายามที่ไม่สิ้นสุดของเรา เราจะเป็นเจ้าของโลกใบใหม่ไปด้วยกัน และนี่คือจุดเปลี่ยนของธุรกิจ Atomy Personal Platform Business
ครับคลิปวิดีโอที่ผ่านไป เราคงจะเห็นได้ว่านี่คือจุดเปลี่ยนธุรกิจครับ ผมอยากพูดย้อนไปนิดหนึ่งแล้วกันว่าความสมดุลอีกอันหนึ่งที่เมื่อกี้ผมยังไม่ได้กล่าวคือ บริษัท Atomy ถูกออกแบบให้ใครก็ได้ครับสามารถกลายเป็นผู้ประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณจะมีวุฒิการศึกษาเท่าไหร่ก็ตาม ท่านจะมีอายุเท่าไหร่ก็ตามท่านจะมีฐานะเป็นอย่างไรก็ตามมีทักษะหรือประสบการณ์อย่างไรก็ตามไม่สำคัญครับ เพราะ Channel Atomy ช่วยท่านทำงานและเครื่องมือที่เมื่อกี้ท่านเพิ่งดูจบไปคือ เอ พี พี บี หรือ Atomy Personal Platform ตัวนี้ครับจะเป็นเครื่องมือที่จะมาล่าสุดในพศนี้ในปีนี้และปีหน้าปัจจุบัน เอ พี พี ครับได้เริ่มใช้งานในประเทศเกาหลีแล้วครับและได้ยินแว่วๆมาว่าได้รับผลตอบรับที่ดีมากก็ไม่อยากให้คนไทยน้อยใจนะครับว่าเอ๊ะยังไม่เห็นมีใช้ในไทยเลยให้เกาหลีเขาทดลองครับปรับโครงสร้างปรับการทำงานปรับระบบต่างๆให้เรียบร้อยรวมทั้งแปลเป็นภาษาไทยเพื่อที่เราจะได้นำมาใช้ครับ ทีนี้ผมจะใช้เวลานิดหนึ่งในการเล่าให้ฟังว่า Atomy Personal Platform หรือ เอ พี พี ที่เราจะได้ยินต่อจากนี้ไปเนี่ยในหลายๆคลิปในอนาคตนะครับในการสัมมนาในอนาคตเนี่ยเราจะได้ยินในนี้บรรจุด้วยอะไรบ้างครับตัวแรกครับ แอปพลิเคชันของ Atomy ที่เราเห็นอยู่เวลาเราโหลดแอปลงในมือถือของเราหรือเข้าไปดูเว็บไซต์ก็ตามเราสามารถที่จะออกแบบ Personal Platform ของเราครับจะถูกเรียกว่า Personal Platform Owner หรือ พี พี โอ ภาษาอังกฤษสักนิดหนึ่งครับแต่ไม่ต้องกังวลนะครับฟังผมไป พี พี โอ นะครับ จะทำให้แอปพลิเคชันธรรมดาธรรมดา Atomy ของเราเนี่ยครับเป็นของเราครับ เป็นของเราคืออะไร เราสามารถเอาข้อมูลส่วนตัวครับ เอารูปของเราไปโพสต์ลงในแอปพลิเคชันของ Atomy ได้ครับ เปิดมาแล้วก็จะเหมือนกับแอปพลิเคชันนี้เราเป็นคนทำเองเลย เราเป็นคนจ้างทำจ้างเขียนผลิตขึ้นมาเองเลยครับ นี่คือ พี พี โอ ครับ เราใส่ข้อมูลของเราเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือต่างๆ นานา ไม่ว่าจะประวัติของเราการทำงานของเราหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ใส่เข้าไปใน พี พี โอ ครับ เพราะแอปพลิเคชันนี้เว็บไซต์นี้จะกลายเป็นเว็บไซต์ของเราหรือแอปพลิเคชันของเราครับ นี่คือความสุดยอดในส่วนแรกของ เอ พี พี ครับ นอกจากนั้นครับ เรายังมี part ของการโพสต์นะครับ โพสต์หรือใส่ข้อมูลอะไรที่เราอยากใส่เข้าไป เช่น รูปการทำงานของเราครับ รูปการบางทีก็ไปแชร์รูปท่องเที่ยวของเราก็ได้นะไลฟ์สไตล์ของเราครับ ว่าเอ๊ะการมีชีวิตอยู่ใน Atomy เนี่ย เราทำธุรกิจ Atomy แล้วชีวิตเราดีขึ้นนะ ใส่เข้าไปได้ครับ นอกจากนั้นเรายังมี part ของ Life Scenario ภาพจำลองของอนาคตของเรา ภาพจำลองของความสำเร็จของเรา เพื่อให้ partner ของเรา หรือคนเข้ามาเยี่ยมในแพลตฟอร์มของเราเนี่ยได้เห็นครับว่า โอ้ เรามีคนที่มุ่งมั่นนะ เราทำธุรกิจ เราทำชีวิตของเราอย่างมีจุดมุ่งหมายนะ เขาก็อยากมาร่วมงานกับเราครับ ถ้าเราทำตรงนี้ชัดเจน ต่อมาครับยังไม่หมดนะ เรามีแอปพลิเคชันของเราเองแล้วครับ เรายังมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเราสร้าง shopping mall ของเรามาได้ครับ เช่น ถ้าผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารเสริมหรือเสริมอาหารก็ตาม ผมสามารถเลือกยกตัวอย่างเลือกเฮโมฮิมครับ มาให้รายละเอียดเฉพาะในแอปพลิเคชันของผมนะครับ เลือกมาครับสินค้าที่ผมอยากให้คนที่มาเยี่ยมชมแอปพลิเคชันของผม แพลตฟอร์มของผมได้เห็นครับ และเขาสามารถตัดสินใจเลือกซื้อได้เลยครับ ถ้าไปท่องในเว็บไซต์ทั้งหมดหรือแอปพลิเคชันทั้งหมด shopping mall ทั้งหมดอาจจะมีเป็นร้อยรายการใช่ไหมทุกคน แต่ผมอยากเน้นตัวไหนผมก็จะดึงมาครับ ที่หน้าของ shopping mall ที่ผมออกแบบเองครับ และที่สำคัญครับสำหรับนักธุรกิจนะ พี วี ที่มีผู้บริโภคมาซื้อมาสั่งของโดยไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ สามารถที่จะทำให้เกิด พี วี เป็นยอดธุรกิจของเราครับ โดยให้เรานะครับซึ่งเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม สามารถเลือกครับที่จะใส่ พี วี ทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวาก็ตาม ตามที่เราอยากได้แต่ไม่สามารถไประบุสมาชิกได้นะครับ อันนี้ไว้ลงรายละเอียดกันอีกทีแล้วกัน แต่จะบอกว่าไม่ต้องกังวลเลยครับว่า พี วี นั้นจะหายสาบสูญไปนะครับ จะมีที่ให้เราเลือกได้ครับ เพราะฉะนั้น เอ พี พี Atomy Personal Platform จะเป็นจุดเปลี่ยนธุรกิจ ไม่ต้องกลัวนะครับ เหมือน Facebook นั่นเองก็คือเราเอาข้อมูลของเราเนี่ยเข้าไปใส่ และแอปพลิเคชันนั้นแอปพลิเคชันนั้นจะกลายเป็นของเรา ครับ และทั้งหมดคือ Atomy Personal Platform ซึ่งจะมาเปลี่ยน รูปแบบธุรกิจของเราในอนาคตอันใกล้ครับสำหรับประเทศไทยคาดว่าปีหน้าครับเราจะได้เจอ เอ พี พี ในรูปแบบภาษาไทยครับและอีกคำหนึ่งที่ผมอยากจะกล่าวไว้ครับคือคำว่า Metaverse Metaverse หรือ โลกเสมือนจริงคำนี้ผมเคยได้พูดถึงไว้เมื่อสัมมนาข่าว ก่อนๆนะครับก็กลับไปค้นใน Channel ATOMY ของเราได้ผมต้องบอกว่าโลกเสมือนจริงก็กำลังจะเข้ามาสู่เราครับเราจะไม่ได้เจอกันผ่านทาง Zoom หรือทาง YouTube แค่นั้นอีกต่อไปครับ Metaverse คือโลกที่เราสามารถไปเสมือนว่าเราอยู่ด้วยกันเลยครับนั่งประชุมด้วยกันครับเราสามารถไปช้อปปิ้งลองสินค้าเห็นสินค้าได้ครับในโลกเสมือนจริงครับทุกคน ซึ่งวันนี้คงไม่ได้มีเวลามากพอที่จะลงในส่วนของคำนี้แต่อยากให้ท่านติดตามคำนี้ต่อไปนะครับ สำหรับทั้ง เอ พี พี และ Metaverse ครับ นี่คือบริษัทของเราครับและนี่คืออนาคตของเราครับผมอยากจะบอกจากกับทุกท่านว่า Atomy เตรียมความพร้อมไว้ให้พวกเราอย่างสมบูรณ์แบบมากๆทั้งทุกคนครับไม่ต้องกังวลครับว่าโอ้โหเทคโนโลยีแบบนี้เราจะทำได้หรือเปล่าไม่ต้องกังวลเลยครับ Atomy ออกแบบเครื่องมือมาให้ใช้แบบง่ายมากๆครับ นอกจากนั้นครับ ทุกคนครับ เมื่อเรารู้แล้วว่านี่คือโอกาส ประเด็นของเราคือถ้าท่านอยากประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว สิ่งหนึ่งที่ท่านต้องทำครับคือท่านต้องศึกษา ถ้าท่านยังไม่ได้เรียนรู้จงเรียนรู้ครับถ้าท่านยังไม่ได้ลงมือทำจงลงมือทำครับ เพราะทั้งหมดนี้จะสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับท่านได้ หลายๆคนครับ มักจะมีข้ออ้างข้ออ้างจริงๆเป็นเรื่องของคนที่อยู่ในโซนของความล้มเหลวนะครับเพราะคนที่จะสำเร็จเนี่ยเขาจะมีข้อสร้างครับ ข้อสร้างแปลว่าอะไรข้อสร้างแปลว่าเขาจะสร้างกำลังใจให้ตัวเองครับเขาจะสร้างวิสัยทัศน์ครับเขาจะสร้างความเชื่อครับความเชื่อมั่นครับ เพราะฉะนั้นข้ออ้างทำให้ล้มเหลว ข้อสร้างจะทำให้เราสำเร็จครับ ทุกคนครับ สิ่งต่างๆเหล่านั้นคุณเป็นคนกำหนดได้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ Atomy ด้วยข้อมูลที่ผมเล่าแล้วถือเป็นโอกาสที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของทุกท่าน ก็อยากให้ทุกท่านได้ตัดสินใจ และเลือกที่จะศึกษาและเลือกทำธุรกิจนี้อย่างชัดเจน เพราะ ชีวิตไม่ใช่เรื่องล้อเล่นครับ เราจึงต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด สวัสดีครับ